งานสร้างยิ่งแบบว่ายิ่งปีเรื่อยๆนะครับผม One Bangkok ก็ยิ่งเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้แบบได้เห็น line up ศิลปินแล้วแบบดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ line up ในการเฉลิมฉลองปีใหม่วันนี้ไปกับแฟนๆทุกคนเลย
อืม อืมนี่เป็นครั้งแรกไหมที่แบบว่ามาร่วมเขาดาวกับทาง One Bangkok วันนี้
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบว่าทาง One Bangkok ได้เชิญพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดได้มาแบบเขาดาวด้วยกันอีกหนึ่งปี
อ่า
ก็แบบปีที่แล้วเรายังตราตรึงใจอยู่เลยเพราะว่าปีที่แล้วเขาสร้างตำนานไว้ทิ้งเข็มขัดไว้บน
เออเออเออ
อ่า
เวที
ใช่โอ้โหแล้วที่เจดีว่าไปเล่นแล้ว
ใช
แล้วคือค่รั้งที่แล้วนะคือไม่ได้คาดหวังกับพลุว่ามันจะแบบ
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยอลังการ
อลังการแต่ ผมว่าครั้งเนี้ยมันต้องอลังการกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
แสดงว่าเราก็รอดู
รอดู
รอดูเลยอ่ะ
โอ้
แต่พลุที่นี่สวยจริง
จริงจริง
แล้วก็มีโดรนด้วย
อ่ะ
มีโดรนขึ้น
เออแปลกเป็นเป็นเป็นแต่แปลกสอนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้ววันนี้มีโดรนเป็นสิบล้านตัว
ใช่แบบ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับ
อ่าพูดถึงความพิเศษวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์ให้กับแฟนๆได้ชมกันบ้าง
ครับก็จริงๆเรามีแบบ stage ที่แบบว่าแบบยิ่งใหญ่
อืม
นะฮะที่แบบของ One Bangkok แล้ว วันนี้ของผมตัวของผมเอง
อ่า
ได้เอาเพลงคับใจที่เพิ่งปล่อยออกไปคับใจอยู่ได้ Only You มาเป็นเดบิวต์ที่นี่ที่แรก
โอ
เอาแล้วของคู่ล่ะ
้
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ของนี้ก่อนเพราะว่าเราจะปิดด้วยสิ่งที่มันใหญ่
อ๋อ
ใช่ของพูดเล็กๆก่อน
อ่าได้ได้
นะฮะแล้วก็เรามีของคู่
คุณจะทะเลาะกัน ได้ชมแน่นอนทั้งสองโชว์เออ
คู่วันนี้เราเอาเอาเพลงมาด้วยความที่เราคุยกับพี่อู๋ความแบบว่าเราเห็นธีมของเวที stage แล้วก็เราเห็นแบบชุดด้วย
อ่า
เราก็รู้สึกว่า
อืมอืมอืม
เราอยากเต้นรำกันบนเวที
เออ
ว้าย
ซึ่งชุด
ใต้
ส่งท้าย
มันส่งมาวันนี้
แสงจันทร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ที่ต้องบอกว่าเอ่อมันพวกเราสองคนเนี่ย performance แบบดูเดือดมามากแล้วอะไร
อ่า
ใช
อย่างเงี้ยแบบอุ้ย่
อ่าอ่า
โอ้รถมาแบบเดือดปังปังปังเหงื่อแตกปีนี้เราขอมาแบบหล่อ
ใช
เออ
ๆลอยๆ
่
เออเออ
เหงื่อไม่แตก ยืนแบบร้องเพลงในฐานะดาราท่านหนึ่ง
นะ
เออลองดูบ้าง แต่ว่าไม่รับปากว่าจะเหนื่อยไหมแต่รับรองว่าทุกทุกรสชาติแล้วก็อิ่มกับความสุขแน่นอน
แสดงว่าไม่ไม่ได้เต้นหรอวันนี้เราไม่ได้มี
ใช่ มีเต้นครับ
เต้นเบาๆเต้น
เออ
มีเต้นแต่เต้น
เบา
เป็นโยกโยกเป็นอะไร
เบาๆ
ๆเบาๆของผมครับ
ไป <laughs> โอ้
เบาๆของพี่อู๋ก็ยัง
ก็
แต่ว่าแต่ก็ยังใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ดี
ก็เหงื่อก็แตกอยู่ดี
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะ
มีแบบเยอะหลายแบบหลายอารมณ์มากวันนี้ที่ขนมาแบบมีทั้งแบบว่าไฮคนดูด้วย
เออเออ
แล้วก็มีความดุเดือดของแบบพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดด้วย
เออ อ่าอยากจะให้ recap ปีสองพัน
ครับ
สองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแต่ละคนเลยอ่ะออฟโรดก่อนลูก
ก็เป็นปีของการเรียนรู้ครับแบบโอ้โห หลาย ๆ อย่าง ปีนี้เป็นปีที่ได้เจออะไรเยอะมากในเรื่องแบบทั้งการทำงานประสบการณ์ในเรื่องของทั้งได้ทำอะไรเยอะทั้งการถ่ายแบบเดินแบบการร้องการเต้นได้เจอคนที่แบบว่าเออเก่งๆมากขึ้น
อ่า อืม อืมอืม
แล้วก็เราได้ทำอะไรที่มันแบบ ยากขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเออว่ะมันสิ่งนี้มันจะทำให้เราเก่งขึ้น
อืมอืม
แล้วเราก็ได้เรียนรู้หลาย
เออ
ๆ อย่างว่าแบบบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือว่าบางทีเราพยายามทำให้ดีที่สุดแบบมองสิ่งที่แบบเออบางทีเรามองข้ามไปบางทีเราอาจจะโฟกัสอย่างอื่นมากเกินไปจนแบบลืมโฟกัสสิ่งที่แบบว่าง่ายที่สุดและ simple ที่สุด
เออ อืม อื มอืม
ใช่ครับ
เต้าอู่ล่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้ทำอะไรมันมากหลายรสชาติเลย แล้วก็ ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ โอ้ครบทุกรสเลยนะครับแบบว่าสนุกมากๆแต่ว่าโดยรวมมันก็เหมือนที่ออฟโรดบอกมันมันได้เติบโตขึ้นเนาะมันได้แบบเรียนรู้ที่จะเริ่มที่จะแบบปล่อยวางบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมุ่งเข้าหาธรรมะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มรู้จักที่จะ
อืม เออ
เริ่มจริงๆผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะกับการที่แบบว่าอะไรเนี่ยน้อง
ทำไม
มาต่อพี่อาบน้ำแล้ว มา มา มาแบบมาลองทบทวนแล้วนั่งตั้งคำถามตัวเองเยอะเยอะมากขึ้นว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราเราทำอะไรอยู่แล้วก็ทำแล้วมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าผมว่าจริงๆในชีวิตทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่พวกเรานะแฟนคลับเองอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบ
อืมอืม อืม
โฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้โฟกัสสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดจริงๆคือตัวเราอะจนเรารู้ตัวอีกทีบางครั้งมันอาจจะ
อืม
แตกสลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าปีสองพันยี่สิบหกอยากให้ทำอะไรอยากให้เริ่ม
อ่า
เริ่มคุยกับตัวเองเยอะมากขึ้น
อืม
ได้ได้รู้ตัวเองมากขึ้นได้ ได้ลองเลือกตัวเองดูบ้างก่อนแบบจริงๆความรู้สึกของเราก็สำคัญอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวเองซะอย่างเดียว
อืม
เออเพราะว่าอะไรยังไงเราก็เป็นมนุษย์ที่แบบว่าใช้ชีวิตกับคนอีกหลายคนเนาะก็ไม่รู้แหละไม่ว่าใครจะใช้ชีวิตยังไงสองพันยี่สิบหกอยากให้อยากให้รู้เท่าทันตัวเองแล้วกันผมว่าการรู้เท่าทันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าเออพอมันได้รู้เท่าทันตัวเองมันมันเหมือนได้โตขึ้นไปอีก
อืม อืม
step นึงเลย
อ่าถามทั้งคู่ปีหน้าเราตั้งวางแผนเรื่องงานตั้งเป้าหมายอะไรบ้างไหมในอนาคตของเรา
ก็จริงๆมีคุยกันไปบ้างครับมีคุยกันไปบ้างแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรแบบ
เออ
ได้เห็นอะไรที่ ใหม่ๆ
อ่า
ใหม่ๆในปีหน้า
แต่เราทำหมดแล้วนะ
เฮ้ยมันยังมีสิ่งที่รู้สึกว่าเรายังไม่เคยทำกับมันแบบจริงจัง
เออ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 
เลยรู้สึกว่า
การแสดงหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
คอนเสิร์ตเอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ
แต่ก็ไม่รู้ว่าว่ามันคงเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ เป็นโฟกัสแล้วกัน
อ่า
เป็นเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งโฟกัสที่จะมามอบให้กับแฟนๆแต่ว่ารอติดตามยังไงได้เจอหน้าพวกเราทั้งสองคนแบบไม่หายไปแน่นอนมีผลงานให้ติดตามตลอดทั้งปีแน่นอน
โฟกัส ครับผม
ขออนุญาตถามต้าห์อู๋แล้วกันเนาะเมื่อวานแฟนๆก็ห่วงใยมากเลยกับเรื่องที่เราออกมาบอกว่า เจอคนทำไม่ดีด้วยการปล่อยข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เราเป็นคนใกล้ตัวอยู่ในแบบคอนโดเดียวกันด้วย เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้หมายถึงว่ารู้มานานหรือยังหรือว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมันก็มันก็เกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็มันมันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์หลายครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปอย่างบางอ่าครั้งอื่นๆมันเกิดในที่สาธารณะ
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดในที่ที่มันแบบส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ว่าจะสาธารณะหรือส่วนบุคคลมันเป็นการกระทำที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ชอบด้วยด้วยด้วยจริยธรรมด้วยด้วยกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไปทำไม
อ่า
อะไรแบบเนี้ยเรา เราว่ามันทุกคนมีมีพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยและเปิดมากๆกับการที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไรเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตไปแบบที่เราเป็นต้าห์อู๋อย่างเงี้ยเออแต่พอพอมันมีแบบทำไมถึง เราว่าเราก็ลง story นะอะไรที่มันแบบว่าเปิดแบบออนไลน์หรือว่าอะไรเราค่อนข้างแบบเออแต่ว่ากับการที่แบบว่าทำไมแบบตามมาดูเราอะไรเงี้ยบางครั้งเจอกันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้คือมันมันค่อนข้าง
ให้ได้เห็นว่า
ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปมากแบบมากเลยคือสมมุติว่าคุณแอบฟังว่าต้าห์อู๋พูดอะไรวะแล้วไปคุยต่ออันนี้ผมว่ามันก็แอบมันก็เยอะแล้วแต่ว่าการที่แบบ อยากรู้จนถึงขั้นแบบว่าอัดเสียงเอาไปคุยต่อแล้วก็ส่งต่อในกลุ่มผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัว
อืม
มัน อ่ะลองทุกคนลองคิดดูสิครับว่าว่ามันเป็นไงเช่นแบบวันนี้แม่เฮ้ยไปอัดเสียงมาพูดอย่างนี้อย่างนี้มัน มันก็ค่อนข้าง เรารู้แล้วเราก็แบบอุ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ มาเล่าให้ฟังก็ได้ ไม่มันแบบ
เออเออเออ
มัน มันน่ากลัวคือต่อให้มันเป็น กึ่ง Public Space
เออ
มันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้คือ คือผมไม่ได้มายืนและมี consent กับไมค์ให้อัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าสมมติผมเดินคุยกับเพื่อนบังเอิญผ่านมาได้ยินมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคมันมันมัน
อ่า
make sense
อ่า
แต่อันนี้คือตั้งใจและจงใจในการทำอะไรแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราอยากฝากถึงทุกคนแล้วกันว่าอย่างน้อยอยากให้ อยากให้ให้รัก ศิลปินของคุณแบบ มีขอบเขตแล้วกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกเสียใจหรือว่า รู้สึกไม่สบายใจก็เป็นศิลปินที่คุณรักนั่นแหละ
อันนี้เราจับได้แบบคาหนังคาเขาหรือว่าเราไปเจอหลักฐานอะไรยังไงมา
โอ้คาซะยิ่งกว่าคาอีกครับ
ล้อแล้วแล้วเจ้าตัวเขาไม่ตกใจหรือเราได้ทักท้วงเลยไหมคะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่อันนี้ยังอันนี้อันนี้ไม่ได้จับณณตอนนั้นครับแต่ว่าแต่ว่าก็มีคนที่อ่านแล้ว
อ่า
อย่างบางคนนี้เราเคยเจอบ่อยตามงานอะไรอย่าง
เคยเคยหลายครั้งเลยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนเดียวเหมือนรอบก่อนๆเราก็เจอว่าคนนั้นคนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เราบอกว่าเป็นว่าในคอนโดก็คือเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
อืม
อันนี้ไม่ทราบได้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่ที่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วว่าจะ
อ๋อ เออแต่เหมือนเราบอกว่าเอาจริงแน่ปีหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวพักผ่อนอะไรให้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวปีหน้าจัดการฟ้องแน่นอนเอาเรื่องแน่นอน
ใช่คือ มันต้องมันต้องมีการคุยกันนะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยมันต้องดูว่าเจตนาคุณคืออะไรแต่ที่แน่ๆคือมีเจตนาแน่นอนสิบสามนาทีนะคันหนึ่ง มันมันไม่ใช่แบบบังเอิญอ่ะฉันขอโทษนะฉันบังเอิญกด
อืม
อัดแล้วก็บังเอิญส่ง บังเอิญได้ยินว่าพูดประมาณนี้ แล้วก็บังเอิญสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพอเมื่อวานที่ต้าห์อู๋ออกมาชี้แจงหรือมาพูดอะไรเงี้ยนะมันมี feedback กลับมาจากคนเหล่านั้นไหมคะว่าเขาแบบมาขอโทษหรือเขามาขอการอ่ะแก้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้อันนี้ผมไม่รู้เลยครับใช่
เพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับ ขอขออนุญาตถามสิบสามนาทีที่เราว่ามันคือเหตุการณ์อะไรยังไงเรา
อ่ะอยากรู้อยากรู้
เออมัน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 
ไม่มีอะไรคุยว่าไปวิ่งสวนเบญไปจอดรถไม่รู้พื้นที่ราชการก็เมาส์ว่าโดนแบบว่าคุณป้าเขาบอกว่าเอ๊ะมาขับตรงนี้นะครับไม่มีอะไรเลย
คือเมาส์กับเขา
ใช่คุยกันไปเรื่อยไม่มีอะไรคุยโทรศัพท์คุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมอืม
อ๋อหมายถึงว่าต้าอู่คุยโทรศัพท์
ใช่ครับ
แล้ว คนเนี้ยแอบอัด เนี้ยเหรอ
มันคือผมนั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง
อ่า
แล้วก็แต่คือมันก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมอยู่ดีนะ
อ่าอ่าเข้าใจ
เออ
คือผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันผมนั่งคุยกับเพื่อนแค่นั้นไม่มันสามารถทุกคนสามารถได้ยินพี่เดินพี่
ฟังได้
อ่า
ได้ยินได้เลย
อ่าอ่าอ่า
ผมพูดจาไอ้เวรไอ้
เออ
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
อะไรแบบนี้เลยซึ่ง ประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
ซึ่งเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็แอบบันทึก
ซึ่งเขาก็ เขาเขาเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นแล้วกัน
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้มาโพสให้ใครฟังก็มันเป็นเรื่องผมคุยกับเพื่อน
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
แต่ก็ว่าอย่าทำนะอย่างนี้มันไม่ดีเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ
ใช่
เอา
เอารถให้กำลังใจยังไงบ้าง
เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงห่วงพี่เขาไหมเจอลุกล้ำขนาดนี้
เออ
โอ้ผมก็อยู่ใกล้ๆแล้วผมก็รู้ว่าแบบผมมันอันตรายเพราะพี่อู๋มันไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
ของเขาคือรู้สึกว่า อย่างที่พี่อู๋บอกมันเป็นสิ่งที่โอเคอย่างเช่นเรา ที่ที่พี่อู๋อยู่คืออาจจะเป็นที่ที่แบบเป็นส่วนแบบแบบ public ก็จริง
เออ
แต่การที่แบบว่าตั้งใจอัดแล้วไปส่งต่อกันในกลุ่มอ่ะ แล้วคุยว่าอยากรู้ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรผมว่าอันนี้อาจจะเกินไปนิดนึง
อะไรอย่างบนเครื่องบินก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีคนมีจริงๆอันนี้เคยมี
มันมีอยู่แล้วในตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะแบบย้ายของมันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ใช
ใช่แต่ว่าแบบอย่าอย่าไปอยากรู้อะไรขนาดนั้นเลยผมว่าบางทีมัน
่
มันมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณบางทีคุณอยู่บ้านคุณคุยกับครอบครัว
เออ
อย่างเช่นตอนนี้ถ้าคุณกำลังอัดเสียงอยู่ตุ๊กในตุ๊กตามันก็คือเสียงแมวของผมเพราะว่าผมย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าทำสักเท่าไหร่
ครับใช่
ใช่ การแบบว่า แท็ก จี พี เอส เอาของมาติดในรถอย่าอย่าทำเลยมันน่ากลัว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเนาะปีหน้า
เออเดี๋ยวเอาเปลี่ยน
ใช่เพราะว่า ผมว่าคือผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเอาชนะหรืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่ห้ามหรือเราไม่เคยขีดเส้นไว้เลยอ่ะ
เออ
เรารู้สึกว่าอย่างเราอ่ะการเป็นคนใน in a common sense อ่ะมันควรจะต้องมี ผมไม่
ไม่ล้ำเส้นอ่ะอ่า
เราใช่ต่อให้เราเป็นคนรักกันยิ่งรักกันยิ่งต้อง respect กัน
อ่า
แต่อันนี้คือมันมันไปมากกว่านั้นเราเลยรู้สึกว่าเออถ้าเราถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหรือมันก็จะมีคนทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้และเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ถือบัตรประชาชนถือพาสปอร์ตก็ตามผมว่าทุกอย่างมันคงมีกฎเกณฑ์ของมันแล้วผมเองก็ คงต้องใช้กฎเกณฑ์ในการแบบว่ามาป้องกันพื้นที่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีครอบครัวผมมีคนอื่นๆรอบๆตัวผมเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขีดเส้นเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าผมจะมีในฐานะศิลปินผมเองก็เป็นคนหนึ่งในฐานะลูกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งตามไปบ้านคุณพ่อคุณแม่สะดวกใจหรือเปล่าหรือบางคนที่ทักคุณพ่อคุณแม่เราไป อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
โอเค
โอเคได้เลยขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตก่อนนะเด็กๆ